หายใจเข้ายาว หายใจออกยาว หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หรือจะบริกรรมพุทโธ หรือบริกรรมคำไหนก็ได้ ให้เป็นเครื่องล่อจิต ให้อยู่กับกาย ไม่ให้จิตส่งออกไปนอก แต่อย่าบังคับจิต อย่าบังคับจิตไม่ให้ส่งออก การบังคับจิตจะทำให้จิตคัดเครียด จะทำให้ตัวเกร็ง จะทำให้มีสภาวะตึง งั้นไม่บังคับจิต ถ้าเราอาศัยฐานกาย โดยการสัมผัสลมหายใจ ก็ให้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เป็นเครื่องระลึกรู้ของจิต อาศัยกาย หรืออาศัยลม ให้จิตมีบ้านอยู่ ไม่ต้องเพ่งไปที่ลม แค่รับรู้ลมเข้า รับรู้ลมออก ปล่อยให้ร่างกายหายใจเอง และจิตเป็นผู้รู้ลม เราจะสังเกตว่า เมื่อจิตไม่ได้เพ่งที่ลม จิตแค่อาศัยลมเป็นเครื่องระลึกรู้ ไม่ต้องทำลมเข้า และไม่ต้องทำลมออก เพราะลมหายใจเป็นสิ่งที่เข้าเองและออกเอง นั้นอาศัยของที่มี ที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรขึ้น ลมหายใจเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว แต่เรามาอาศัยลมหายใจเป็นเครื่องล่อ โดยที่เราจะไม่ต้องมีภาระเรื่องการกระทำลมขึ้นมา ลมเป็นอย่างไร ให้จิตรู้ว่าลมเป็นอย่างนั้น รู้อยู่เนืองๆ รู้เบาๆ รู้สบายๆ ถ้าไม่มีผู้เพ่งเข้าไปในลมหายใจ จะสังเกตเห็นได้ว่า ลมเป็นส่วนหนึ่ง ผู้รู้ลมเป็นส่วนหนึ่ง ลมหายใจจะกลายเป็นสิ่งที่ถูกรู้ จิตเป็นผู้รู้ลม ลมหายใจเป็นเครื่องปรุงแต่งกาย จิตเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต ถ้าหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออก ร่างกายก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ลมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงกายให้กายตั้งอยู่ได้ จิตเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงธรรมธรรมหรือวิญญาณให้วิญญาณอยู่ที่ตั้ง ทั้งสองส่วนนี้ เมื่อจิตเริ่มมีกำลัง จะเริ่มเห็นได้ว่า รูปนามถูกแยกออก กายเป็นส่วนหนึ่ง และจิตเป็นส่วนหนึ่ง เมื่อเห็นว่ากายเป็นส่วนหนึ่ง และจิตเป็นส่วนหนึ่ง จิตจะไม่ได้สำคัญมั่นหมายที่ลมหายใจ แต่แค่รับรู้อยู่เนืองๆ แต่จิตจะมาสำคัญมั่นหมาย มาดูที่จิตเอง อาศัยกายเป็นเครื่องล่อ เพื่อให้จิตมีกำลัง เมื่อจิตมีกำลังแล้ว มารู้อยู่ที่จิต มาเห็นอยู่ที่จิต จิตตสังขารจะมีสภาพของการปรุงแต่ง อย่างเช่น พูดเกี่ยวกับลมหายใจ ว่าลมหายใจเบามาก ทำไมวันนี้ฉันนั่งสมาธิดีจัง ทำไมวันนี้ตั้งมั่นได้ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าจิตตสังขาร เป็นผู้รู้ ที่ยังมีตัวเราเป็นเจ้าของ เมื่อมีความตั้งมั่นดูแล้ว ให้เรามาดูที่จิต เมื่อรับรู้ภาษาทางกาย เมื่อรับรู้ในสิ่งที่ถูกรู้ จิตย่อมมาวิพากษ์วิจารณ์ และปรุงแต่งต่อที่จิต ปรุงเสร็จแล้วก็ดับไป ส่งต่อเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ แล้วก็ปรุงต่อแล้วก็ดับไป นี่คือการทำงานของขันธ์ทั้งห้า ความพ้นทุกข์ไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย อาศัยร่างกายอยู่เนืองๆ อาศัยร่างกายเป็นสิ่งที่ถูกรู้ แต่ความพ้นทุกข์หรือความสิ้นทุกข์ต้องพ้นที่จิต ถ้าจะตัดภพชาติ ต้องกลับมาเห็นตัวเราผู้รู้ หรือมารู้จักตัวเราผู้รู้ผู้พูดผู้พากย์ผู้ปรุงแต่ง คือเห็นจิตตสังขารในขณะปัจจุบัน เห็น ระวาง เห็น ระวาง หรือจะเรียกว่าเห็น และไม่สำคัญมั่นหมายว่าสิ่งนั้นมีตัวเราเป็นผู้รู้ เห็นตัวเราผู้รู้ผู้พากย์ว่าเป็นการทำงานของขันธ์ห้าหรือสังขาร เป็นการทำงานของวิญญาณขันธ์ วิญญาณขันธ์ตัวนี้ ถ้ามีผู้ยึดถือก็จะกลายเป็นเรา เป็นผู้เกิดแก่เจ็บตาย มีผู้จุติ มีผู้พาไปเกิด โดยหมายมั่นว่าวิญญาณนั้นเป็นเรา หรือของเรา แต่ลักษณะของวิญญาณ ในทุกขณะปัจจุบัน วิญญาณเกิดดับเป็นขณะ ไม่มีตัวไหนคงค้างอยู่ เกิดและดับ ตัวเก่าเกิดขึ้นดับไป ตัวใหม่เกิดขึ้นดับไป เป็นอย่างนี้อยู่ร่ำไป ไม่เคยมีตัวเราคงค้างในอดีต ไม่เคยมีตัวเราลอยไปอ้างว้างหรือลอยคอยความฝันในอนาคต มีแต่การทำงานของวิญญาณขันธ์หรือจิตตสังขารในขณะปัจจุบัน ถ้ารู้โดยไม่สำคัญมั่นหมาย จิตตสังขารในขณะปัจจุบันว่าเป็นตัวเราของเรา นั่นแหละพ้นทุกข์ สิ้นทุกข์ได้ โดยรู้ตัวเราในขณะปัจจุบัน เพียรฝึก เพียรรู้ ไม่พักไม่เพียร รู้ตัวเราในทุกขณะปัจจุบัน อาศัยหลงและรู้ขึ้นมา อาศัยหลงและรู้ขึ้นมา อย่าพยายามไปรู้อะไรล่วงหน้า เพราะรู้ที่จะรู้ได้ต้องมีผัสสะในการรับรู้ในขณะปัจจุบันเท่านั้น ถ้าไปรู้ในอดีต ไม่ใช่ความจริง หลงติดไปกับสังขารปรุงแต่งในอดีต ถ้าไปรู้ล่วงหน้าก่อนในอนาคต ก็ไม่รู้ความจริงที่เกิดขึ้นในขณะปัจจุบัน อันนั้นหลงปัจจุบันแล้วไปสร้างอนาคต แต่การรู้ตัวเราในขณะปัจจุบัน มันเป็นตัวตัดภพชาติ เมื่อรู้ตัวเราอย่างถูกต้อง ตัวเราจะหายไป รู้จะไม่มีน้ำหนัก รู้จะเบา แต่เมื่อไรมีเราไปรู้ มีเราไปดิ้นรน มีเราไปค้นหา มีเราไปแสวงหา รู้นั้นจะมีน้ำหนัก ด้วยความทะยานอยาก ด้วยความสำคัญมั่นหมาย ว่าวิญญาณขันธ์เป็นตัวเราผู้รู้ และออกไปแสวงหาตามสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่น การฝึกไม่ได้ยาก เพียงแค่ความเคยชิน ที่เราเคยชินมาหลายภพหลายชาติ มันเลยเหมือนว่ายาก แต่จริงๆ ถ้าเราตั้งใจที่จะฝึกอนุสัยใหม่ขึ้นมา คือกลับมารู้ตัวเรา ไม่เอาเราไปรู้ สัมมาทิฏฐิจะเกิดขึ้น สัมมาสมาธิจะเกิดขึ้น อริยมรรคมีองค์แปดจะบริบูรณ์ในขณะจิตเดียว ด้วยศีลสมาธิปัญญา ศีลคือความเป็นปกติของใจ ไม่มีความทะยานอยาก ไม่มีน้ำหนัก เป็นปกติ เมื่อไหร่ที่สิ้นยึดถือตัวเราในขณะปัจจุบัน เมื่อนั้นอริยมรรคมีองค์แปดจะบริบูรณ์ในตัวมันเอง มรรคไม่ได้เกิดจากการกระทำเป็นข้อๆ และแยกกระจายไปแล้วไปทำทีละอย่าง นั่นไม่ใช่มรรคแต่เป็นมรรคง่าย ไม่ใช่อริยมรรคมีองค์แปดที่จะฟาดฟันประหักประหารกิเลสได้ในขณะปัจจุบัน อริยมรรคที่มีกำลังจะต้องเกิดขึ้นพร้อมกันในขณะเดียวในปัจจุบัน โดยมีสัมมาทิฏฐิเป็นประธาน เมื่อไรที่มีสัมมาทิฏฐิเป็นประธาน อริยมรรคอีก7ตัวจะรวมเข้าด้วยกันในขณะจิตเดียว เมื่อนั้นจะมีกำลังประหารอวิชชาได้ การฝึกนั้นไม่ยาก อาศัยความอดทนอดกลั้น ประพฤติอยู่เนืองๆ เห็นตัวเราหรือเห็นกายและจิตอยู่เนืองๆ เพียรทำแค่นี้ เพียรเจริญอยู่แค่นี้ เพียรระลึกรู้อยู่แค่นี้ ความพ้นทุกข์เกิดขึ้นได้ เพราะรู้ตัวเราในขณะปัจจุบัน